พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันนี้วันฉลองนบุญโทมัสอัครสาวก ในจดหมายถึงชาวเอเฟซัสพระศาสนจักรเปรียบได้ดังนครหนึ่ง ที่มีสมาชิกคือคนบาปที่กลับใจและกลายเป็นอิสระไม่เป็นดังทาสอีกต่อไป พระศาสนจักรยังสามารถเปรียบเป็นหน่วยย่อยลงมาคือบ้านเรือน คนบาปที่กลับใจได้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว เป็นบุตรในบ้านของพระเจ้า และพระศาสนาจักรยังเปรียบได้กับอาคารหลังหนึ่ง ที่ก่อสร้างบนพื้นฐานของหลักคำสอนของพระเยซูเจ้า มีบรรดาประกาศกเป็นรากฐาน เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่เริ่มต้นประกาศในพันธสัญญาเก่า และสืบเนื่องต่อมาในพันธสัญญาใหม่โดยบรรดาอัครสาวก พระศาสนาจักรมีพระเจ้าประทับอยู่ ซึ่งพระองค์ทรงอยู่ในตัวของผู้มีความเชื่อแต่ละคน ณ เวลานี้ทุกคนจึงได้เป็นพระวิหารของพระเจ้า อาศัยการทำงานของพระจิตเจ้าคริสตชนที่อยู่ในพระคริสตเจ้าก็ได้รับการเสริมสร้าง เราเติบโตเป็นดังอาคารที่มั่นคงผ่านหลักแห่งคำสอนหรือพระวาจาของพระองค์ สิ่งที่เราต้องพิจารณาคือ เราอุทิศตัวเราเพื่อจะได้เป็นพระวิหารของพระเจ้าหรือไม่ เราได้ดำรงอยู่ในพระเยซูเจ้าหรือยัง เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเอาใจใส่อย่างดี ยอมให้พระองค์ทรงมีอิทธิพลในหัวใจเรา ที่สะท้อนออกมาในการปฏิบัติหน้าที่คริสตชนที่เราได้รับมอบหมาย เราต้องเจริญก้าวหน้าในการเสริมสร้างให้สมกับเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดประทานพระพรให้เราได้ดำเนินชีวิตในความสว่างและความดีอันรุ่งโรจน์ เพื่อประกาศถึงชีวิตที่เป็นดังพระวิหารของพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารักถึงแล้วนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด